ฮ่าแต่ก็ว่าไปนะ ลุกขึ้นมาเหอะจับมือฉันเอาไว้ แล้วไปด้วยกัน
นี่หัวหน้าฉันจะจัดการเขาเองแกตายแน่เออ
เฮ้ย เราเป็นพันธเอ้ยหยุด
พันธมิตรเหรอ
นี่คือพันธมิตรนะเราจะทำร้ายกันไม่ได้ เข้าใจไหม
โอเค
เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ดูเวลาด้วยนะ
เวลาใกล้หมดแล้วนี่
ตอนนี้น่ะเออ
เสียงอะไรน่ะ
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยหยุดนะไอ้พวกซอมบี้นั่นหรอกอ้าว
ตอนนี้นะไอ้ซอมบี้นะว่ากันตาย
หูหอหอหอฉันมาช่วยแล้วนะ นั่น โอ้คำซอมบี้เหรอ ไม่ต้องห่วงจะตายไปเลย แปลงร่างทรานส์ฟอร์เมอร์ยิงซะ ตายแน่ แค่นี้ก็ไม่มีใครมาขัดขวางแล้วเออ โอ้ โอ้ เอ๊ะ นี่อ่ะ ตี ตายนะ โอ้ ไงล่ะ แกมันกระจอก โอ้ แก ไททันสปีกเกอร์แมน แกอีกแล้วเหรองั้นมาสู้กันแกมันแค่อ้อ เฮ้ย นี่มันสองลุมหนึ่งนะเว้ย แกตายเลยโอ้ ไปแล้วไททันอ้อ คิริโตะช่วยฉันด้วยโอ้ ฉันสู้ไม่ไหวแล้วโอ้ เฮ้ยแกตายแล้ว ไอ้นี่จะ จะมาลายนะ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 